สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดและเล็กที่สุดในโลกคืออะไร การสำรวจขนาดของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้เป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้น และเปิดเผยความน่าทึ่งของธรรมชาติ จากสัตว์ที่ใหญ่โตจนเกือบเท่ากับตึกหลายชั้นไปจนถึงสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เล็กกว่าหัวไม้ขีดไฟหลายพันเท่า การศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดและเล็กที่สุดในโลกเป็นการเปิดเผยโลกที่อัศจรรย์และเต็มไปด้วยความซับซ้อน สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก วาฬสีน้ำเงิน วาฬสีน้ำเงินคือสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกวาฬสีน้ำเงินสามารถยาวถึง สามสิบ เมตร ประมาณ หนึ่งร้อย ฟุต และหนักถึง สองร้อย ตันหรือมากกว่านั้นตัวของมันเองใหญ่ พอที่จะมีน้ำหนักเท่ากับรถบรรทุก สามสิบสาม คันรวมกัน โดยเฉพาะท้องของมันสามารถบรรจุอาหารได้มาก พอที่จะทำให้มันมีชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ การศึกษาวาฬสีน้ำเงินเป็นเรื่องที่ท้าทาย เนื่องจากขนาดที่มหึมาของมันทำให้ยากในการศึกษา และติดตามพวกมันในทะเลเปิดวาฬสีน้ำเงินมีปากขนาดใหญ่ ที่มีความสามารถในการกรองน้ำออกจากอาหารที่มันกิน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแพลงก์ตอนหรือคริลที่มีขนาดเล็กลง สรีระของวาฬสีน้ำเงินออกแบบมาเพื่อใช้ชีวิต ในทะเลที่มีความลึก และกว้างใหญ่ความยาวของร่างกาย และความสามารถในการจัดการกับทรัพยากรอาหารทำให้มันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีอยู่ในโลก สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดในโลก แบคทีเรีย สำหรับสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดในโลกเป็นแบคทีเรียที่เล็กที่สุดที่รู้จักกันในปัจจุบันเซลล์ของมันมีขนาดประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน หรือประมาณ สองศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ นาโนเมตร ซึ่งเล็กกว่ามาก เมื่อเปรียบเทียบกับเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนกว่าอย่างมนุษย์และสัตว์อื่น เป็นแบคทีเรียที่ไม่มีผนังเซลล์ ซึ่งทำให้มันมีความยืดหยุ่น และสามารถเปลี่ยนรูปได้ง่าย มันเป็นสาเหตุของการติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์ แต่ความสามารถของมันในการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายและขนาดที่เล็กมาก ทำให้มันเป็นตัวอย่างที่ดีของชีวิต ในระดับเซลล์เดียวที่มีความซับซ้อนในความเรียบง่าย สรุป เรื่องราวของวาฬสีน้ำเงินและแบคทีเรียในสกุล เป็นตัวอย่างที่ดีของความหลากหลายอันมหาศาลในโลกของสิ่งมีชีวิตขนาดของวาฬสีน้ำเงินแสดงถึงความมหัศจรรย์ของการเจริญเติบโตในโลกมหาสมุทร ขณะที่แบคทีเรียในสกุลแสดงถึงความซับซ้อนของชีวิตในระดับเซลล์เล็กที่สุด แม้ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองจะมีขนาดที่แตกต่างกันอย่างมาก แต่ทั้งคู่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและน่าสนใจในโลกของชีววิทยา